แล้วก็พิจารณาตนเองนะคะว่าหักห้ามใจตนเองโดยเอาศีลมากำกับตัวเองนะคะ ก็ตลอดระยะเวลาสี่ปี ก็ทำให้ตู้เสื้อผ้านั้นเบาบางลงแล้วก็โล่ง เพราะว่าเนี่ยได้สำรวจตัวเองมองตัวเองนะคะว่าโอ้เนี่ยเพราะเราเห็นทุกข์แท้ๆโดยการได้อานิสงส์จากการปฏิบัติธรรมเนี่ยค่ะก็ทำให้เห็นทุกข์ แล้วก็วันนี้ค่ะก็จะตั้งใจ คัดออกอีกแล้วก็จะจะอ่านใจ ตัวเองนะคะว่าจะทดสอบใจตัวเองเนี่ยว่าจะคัดเอาของที่เรารักที่สุดเนี่ยเอาออกไปเนี่ยเราจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะตั้งใจค่ะจะพยายามค่ะเพราะว่าจะทำให้ พ้นทุกข์ ให้มากกว่าเก่านะคะ กับนมัสการค่ะ
สาธุ ตอนไม่ปฏิบัติธรรมก็สั่งสมเสื้อผ้าตามชื่อนะอาภรณ์ ใช่ไหมเสื้อผ้ามาห่ม แต่ตอนนี้มาปฏิบัติธรรมแล้วก็ค้นพบอาภรณ์ที่มีค่ายิ่งกว่าเสื้อผ้าทั่วไป ก็คือเอาศีลมาห่ม ศีลเป็นอาภรณ์ของผู้เจริญที่แท้จริง นะ คุณโก้ภูวนัยเชิญ